สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันจันทร์แล้วครับ จันทร์ที่ 11เนาะครับเนาะครับก็มีแนวทาง ครับจากลาวพัฒนาแหละครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน ที่ 11แล้วครับ11เนาะครับเนาะวันจันทร์ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ก็มีแนวทางจากลาวล่ะครับ ของเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ เซียนนอนนาเพิ่นก็ได้ให้ตัวเลขมาแล้วครับ ครับเพิ่นได้สูตรคำนวณเพิ่นมาแล้วครับ สำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ ก็กดติดตามไว้ครับสำหรับเซียนนอนนาครับ เป็นพระเอกในช่องแหละครับ ของช่องเชียงยาพาเรานะครับเนาะครับ งวดที่แล้วของ เซียนนอนนาของเพิ่นก็เห็นไปนำกันเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้รูด4กับ9ครับ เน้น4ครับ เน้น4ครับ เข้า4เต็มๆแหละครับเนาะครับ ก็ออก46ครับ46เต็มๆแหละครับ ครับสำหรับเลขล่างกับ886ครับ ครับของเพิ่นก็ดีงามมาตลอดแหละครับสำหรับเซียนนอนนานะครับเนาะเขาวิ่งลูดครับตลอดครับ เขาตัวเจาะครับ มาเรื่อยๆนะครับเนาะครับ ครับ ซอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเด้อครับสำหรับ ช่องเชียงยา พาเลาะก็เป็นช่องน้อยๆหนึ่งครับ ครับเป็นสูตรคำนวณสูตร เลขล็อกเลขคำนวณของเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ครับ ถือว่าดีมาตลอดอยู่ครับครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับบัดนี้เฮาขอไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อมื้อนี้ก็ได้มาขอนำปู่ตานะพร้อมแล้วครับ มีโอกาสได้มาขอนำปู่ตาเนาะครับเนาะครับ สาธุเด้อปู่ตาครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 11 วันจันทร์ที่ 11แล้วครับธันวา66แล้วครับ ครับลูกหลานก็ได้มา ขอโชคขอลาภนำปู่ตาแล้วครับ ก็ขอให้ FC เข้าเต็มๆแล้วครับ3ตัว4ตัวก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ครับ ครับบัดนี้เฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะสำหรับเลข ตัวเลขของเซียนนอนนาครับครับทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ครับนี่ก็เป็นงวดที่แล้วครับสำหรับงวดที่แล้วงวดวันที่8เนาะครับเนาะ เป็นงวดวันที่8ธันวา66แล้วครับ ครับบนล่างเพิ่นให้ครับ วิ่งลูดเลยครับลูด4กับ9ครับ ครับ เลขมันก็มา4 9เนาะครับเนาะ เลข วิ่งลูดงวดที่แล้วครับ4กับ9เพิ่นให้เพิ่นเน้น4ครับ เน้น4เนาะครับ เลขงวดที่แล้วมันก็ออก0 4 5 4 6แล้วครับ4 5 4 6 8ครับสำหรับเลข6ตัวนะครับเด้อครับ ก็เลข บนก็ออก46แล้วครับ46เต็มๆเนาะครับเนาะเข้าเต็มๆครับ46 งวดที่แล้วนะครับเด้อครับนี่งวดที่แล้วก็เข้า46แล้วครับนี่46เนาะครับเนาะครับ ของเซียนนอนนาเพิ่นให้มา4ครับเพิ่นเน้น4ครับอันนี้บ่ทันได้กลมเพิ่นกลมมาให้แล้วครับงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ จับ4มาให้ก็เข้า4ครับ4เต็มๆแล้วครับ45 46ก็มีครับ อันนี้46ครับเพิ่นเข้าเต็มๆแล้วครับ46เนาะครับเนาะครับ เลขมันออก68ล่าง เลขล่าง68นะครับเนาะ ครับก็ถือว่าเลขล่างบ่เข้าครับมีแต่86 89ครับมีแต่89ครับ ครับ เลข3ตัวมันออก468ครับสันจับมาใส่468เขียนไกลๆกัน ก็เกือบแตก3ตัวหมดแล้วครับนั่น <laughs> ครับเนาะครับสันมโนมากก็ได้468เข้าเต็มๆแล้วครับ3ตัว <laughs> ครับครับอันนี้ก็ พิจารณาเบิ่งครับอันนี้เป็นความเชื่อครับ ส่วนบุคคลล่ะครับ แล้วแต่ผู้ใดจะพิจารณาเนาะครับเนาะครับ อันเป็นเพียงตัวเลขครับเลขคำนวณครับของเซียนนอนนาเพิ่นครับ เพิ่นให้มาจังไดเฮาก็ว่าไปจังซั่นล่ะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะครับครับงวดนี้ก็เป็นงวดวันที่11ธันวาคม66ล่ะครับ11ธันวาคม66เนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของเพิ่น เพิ่นให้มา บนล่างคือเก่าครับเพิ่นให้มาบนล่างคือเก่าครับ จับคู่มาให้ก็6คู่ครับ ครับเลขเบิ้ลเลขสเตทของเพิ่นก็มีอยู่2คู่นะครับเนาะ ครับครับบ่มากมายครับสำหรับ สุดของเซียนนอนนาครับ เพิ่นก็ให้มาทำนองนี้แหละครับ ครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็ บนล่างไปเลยครับชุดนี้ครับบนล่างนะครับเนาะครับ จับคู่มาให้ ก็เอาไปโชคไปหมาน้ำกันครับ ครับ ก็สิเดี๋ยวเบิ่งไปน้ำกันล่ะครับ พิจารณาไปน้ำกันนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อครับผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับ อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับเลขรายวันครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ก็ถือว่าเพิ่นมาดีเนาะครับเนาะงวดที่แล้วครับเพิ่นมา4 4กับ9ครับ วันนี้เพิ่นสิให้มาตัวใดก็เข้ามาเบิ่งนำกันครับ เข้ามาติดตามไปนำกันเนาะครับเนาะสำหรับเซียนนอนนาครับ ครับตัวเลขของเพิ่น ครับลาวพัฒนาครับ เป็นลาวนะครับเด้อครับ ลาวเป็นลาวครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ วันที่ 11ล่ะครับ วันที่ 11เนาะครับเนาะ ธันวาครับ ปี 66แล้วครับ ครับเป็นลาวพัฒนาครับ บนล่างครับบนล่างเลยครับ วิ่งครับ บนล่าง วิ่งลูด เพิ่นให้ลูด เก้าครับ ลูดเก้านะครับเนาะครับ เอาเก้าไปลูดเลยครับครับ เก้าตัวเดียวครับ วิ่งบนล่าง ลูดเก้าตัวเดียวครับ เพิ่นมั่นใจเลขเก้าเนาะครับเนาะครับเอา จับคู่มาให้ครับ ก็มีอยู่6คู่ครับมีอยู่6คู่เนาะครับเนาะครับก็มีอยู่6คู่ด้วยกันครับ ก็มี97ครับ97แล้วก็89 89เด้อครับเด้อครับ89 59 59ครับ59กับ49 49เนาะครับเนาะ90 90 59 59 90 78ครับตัวสุดท้าย78นะครับเด้อครับ78ครับ ก็มีอยู่5คู่6คู่เนาะครับเนาะครับสำหรับเลข เซียนนอนนาครับ งวดวันที่11ครับ วันที่11เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับวิ่งลูดบนล่างครับวิ่งลูดเลยครับเด้อ เพิ่นให้เก้าตัวเดียวครับ ครับ วิ่งลูดลูด9ครับ เด่นมาให้เนาะครับเนาะ เป็นตัวเด่นของเพิ่นครับ49 59 89 ครับสำหรับเลข ของเซียนนอนนากับ เลขระวังของเพิ่นนะครับเด้อครับเป็นเลขเบิ้ลครับ เลขเบิ้ลเนาะครับเนาะ สำหรับเซียนนอนนา ครับ ครับ มีสิทธิ์ครับเพิ่นว่า สำหรับเลข2ตัวนี่ครับมีสิทธิ์ หลายครับสิทธิ์สิเบิ้ลงวดนี้ครับงวดวันที่11นี่เพิ่นว่า ครับมีสิทธิ์สิเบิ้ลเนาะครับเนาะ ก็ จับมาให้3ตัวครับที่นี่ เลข3ตัวเพิ่นจับมาให้ก็ มีอยู่3หางมีอยู่3หางนะครับเด้อ ครับเอาไปจับไปบายเบิ้ง ครับเอาไปลองเบิ้งครับ3หางเนาะครับเนาะครับก็มี1 1 7 9ครับ179แล้วก็ตัวที่2 7 9 0ครับ แต่ตัวสุดท้ายเพิ่นให้งามครับตัวนี้ครับเพิ่นว่า9 900ครับ900นะครับเด้อครับงามครับเพิ่นว่า เอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับอันนี้เป็นเซียนนอนนานะครับเด้อสูตรของเซียนนอนนา ครับเซียนนอนนา ครับเพิ่นได้ไปขอน้ำปู่ตาผ้าขาวแล้วล่ะครับว่างั้นเพิ่นว่า เซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ นอนนาครับ ทางช่องเชียงยาเสนอครับ ให้ FC ไปถูกไปหมานำกันเด้อครับเด้อครับเอาไปร่ำไปรวยครับ เงินไหลน่องทองไหลมางวดวันที่11ล่ะครับ ครับวันที่11งามๆนะครับเนาะครับเอามาตอนมาฝาก FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะทางช่องก็สิได้สู้กันต่อไปครับ กดแชร์ก็แชร์ไปเรื่อยๆให้หมู่พวกเพื่อนฝูงเบิ่งนำครับ อันนี้สมควรอันนี้บ่สมควรก็ แชร์กันไปเรื่อยๆแหละครับครับกดติดตามก็ติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ มีอยู่3อย่างเท่านั้นแหละครับทางช่องก็ขอ นำ FC ไปจังซั่นละครับ ครับเพื่อเผยแพร่กันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับอันนี้ก็เป็นเพียงตัวเลขครับ ครับพิจารณาเบิ่งครับ ผู้ละบาท2บาทครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันล่ะครับครับเอาเพื่อความสนุกสนานเด้อครับเด้อเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินครับ ครับสำหรับเลขของเพิ่นก็งวดวันที่ 11เพิ่นให้วิ่งลูดเก้าเลยครับเด้อครับ ลูดเก้าครับ เพิ่นว่า วิ่งลูดเลยเพิ่นว่านะ เอาลูดไปลูดเลยครับเอาเก้าไปลูดเพิ่นมั่นใจครับเลขงวดนี้ สูงแท้ครับ มาสูงแท้ งวดนี้ บ่ลงต่ำเพิ่นว่าครับเพิ่นสูตรคำนวณเพิ่นมาแล้วครับงามๆเนาะครับเนาะ ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์ให้เลยนะครับเด้อครับ ครับ เอาตัวเลขมาฝากงามๆครับเป็นลาวพัฒนาครับงวดวันที่ 11นะครับครับมื้อนี้แหละครับวันจันทร์ที่ 11เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายนะครับเด้อครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับ ขอให้ FC พี่น้องสุขคนครับ อยู่ดีสำบายครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับเด้อครับโชคโชคมันหมาน ล่ำล่ำรวยรวยครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับ ขอสวัสดีครับ